ผมได้เริ่มศึกษาเรื่องการเงินการลงทุนตอนช่วงอยู่มหาลัย แล้วก็เปิดพอร์ตการลงทุนของตัวเองทันทีเลยตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ก็คืออายุถึงปุ๊บ เริ่มลงทุนปั๊บเลย ซึ่งถึงแม้ตอนนี้เนี่ยจะเพิ่งผ่านมาแค่ไม่กี่ปี แล้วก็เห็นผลยังไม่ชัดเจนมาก แต่อย่างน้อยการที่ผมเริ่มต้นไวแบบนี้มันทำให้ผมมีโอกาสและก็ได้เปรียบมากกว่าคนอื่นไม่น้อยเลย หลายคนนะครับชอบมองว่าการลงทุนเป็นเรื่องไกลตัว มีภาพจำว่าคนลงทุนเป็นแต่คนเจ๊งกันทั้งนั้น ขาดทุนกันเละเทะลงเงินไปไม่เอาหรอกเสี่ยงเกินไป หรือไม่ก็แบบโอ๊ยตอนนี้ยังอายุไม่เยอะจะสนใจทำไม หาเงินมาก็ใช้ดีกว่า รอซื้อบ้านรอสร้างครอบครัวรอจะวางแผนเกษียณค่อยเริ่มคิดเรื่องการเงินการลงทุน แต่ปัญหาคือไอ้คิดแบบเนี้ยแล้วมาเสียดายทีหลังมาเศร้าตอนแก่เนี่ยมีกันมาเยอะแล้วครับถึงแม้ตอนนี้เงินผมมันจะยังไม่ได้เยอะจนสามารถมายืนยันด้วยตัวเองได้ แต่มันก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นผมก็ได้ไงมันมีตัวอย่างมีตัวเลขทางสถิติมากมายเลยครับว่าการเริ่มลงทุนไวการศึกษาหาความรู้เรื่องการเงินการลงทุน และใช้เวลาอยู่ในตลาดการลงทุนให้นาน มันช่วยเพิ่มโอกาสให้เรารวยก่อนแก่ได้มากๆ ซึ่งเชื่อผมนะครับว่ารวยก่อนแก่เนี่ย <laughs> ดีกว่าแก่ก่อนรวยนะและในคลิปนี้นะครับผมจะพยายามโน้มน้าวคุณให้ได้ว่าทำไมคุณถึงควรเริ่มลงทุนให้เร็วที่สุด ข้อที่หนึ่งนะครับดอกเบี้ยทบต้น เคยเห็นพวกคำคมที่เขาบอกว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เคยกล่าวไว้ว่าสิ่งมหัศจรรย์อันดับที่แปดของโลกคือพลังของดอกเบี้ยทบต้น <laughs> ซึ่งเอาจริงไอน์สไตน์เขาพูดจริงไหมผมก็ไม่รู้นะ แต่จะเป็นไอน์สไตน์หรือว่าไม่ใช่ไอน์สไตน์ก็ช่างนะครับ ถ้าเราไปฟังอาจารย์กวีใช่ไหมไปฟังดรนิเวศ ไปฟังนักลงทุนเก่งๆทั้งหลายเนี่ยจะในไทยในต่างประเทศก็ได้เขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันหมดครับว่าพลังของดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยมันมีมากมายมหาศาลเกินจินตนาการ อะไรที่ตอนนี้อาจจะดูน้อยๆ พอมันทบกันไปเรื่อยๆ มันก็กลายเป็นเยอะได้นึกสภาพเหมือนเวลาเรามีหนี้เนี่ยหนี้มันก็ทบต้นทบดอกไปเรื่อยๆเผลอแป๊บเดียวหนี้มันก็เยอะแล้วใช่ไหมเราใช้ยังไงก็ใช้ไม่หมดสักทีใช้จนเหนื่อยก็ไม่หมดสักทีการลงทุนก็เหมือนกันครับการลงทุนก็มีการทบต้นทบดอกเหมือนกับหนี้เลยเรามีหนี้ทบต้นทบดอกเผลอแป๊บเดียวหนี้ก็บานเราลงทุนทบต้นทบดอกเผลอแป๊บเดียวเงินเราก็งอกเงยเหมือนกันครับแล้วสิ่งหนึ่งที่จำเป็นมากๆที่ทำให้ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นได้ครับนั่นก็คือเวลาผมใช้ดูรูปรูปหนึ่งนะครับแปะนี่รูปนี้นี่คือรูปการจำลองเอาเงินหนึ่งล้านนะครับผมไปลงทุนในที่ที่ให้ผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจะเห็นได้นะครับว่าช่วงแรกๆนะครับเราลงทุนไปปีนึงเงินเพิ่มมาแค่ ห้าหมื่น ใช่ไหมพอผ่านไปสิบปีจากเงินหนึ่งล้านก็กลายเป็นแค่ล้านหกเพิ่มมา หกแสน แต่พอผ่านไปสามสิบปีนะครับเงินหนึ่งล้านที่วางไว้เฉยๆไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันเลยเนี่ยกลายเป็นเงินสี่ล้านสามเลยนะมันโตขึ้นสี่เท่ากว่าๆเลยนะครับไม่น้อยนะเราแค่เอาเงินไปวางไว้เฉยๆแล้วให้ดอกเบี้ยมันทบต้นทบดอกไปเรื่อยๆแต่ก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามันใช้เวลาตั้งสามสิบปีกว่าจะมาได้ขนาดนี้เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ารวยเนี่ยมันรวยได้ครับแต่มันใช้เวลานานก็เลยต้องรีบลงทุนให้ไวไงยิ่งมีเวลาเยอะก็ยิ่งมีโอกาสให้เงินเติบโตเยอะและก็ยิ่งเพิ่มโอกาสที่เราจะรวยได้แน่ๆมากขึ้นมากขึ้นตามเวลาที่เรามีในการลงทุนแต่คำถามก็คือถ้าเกิดตอนเริ่มเราอายุยังน้อยล่ะเรายังไม่มีเงินเป็นล้านไปลงทุนไปวางกองไว้แบบนั้นนี่แล้วจะทำยังไงคำตอบคือเราไม่ต้องมีเงินล้านไม่ต้องมีเงินก้อนใหญ่ก็ได้ครับมันมีเทคนิคที่เรียกว่าการ ดี ซี เอ หรือว่า Dollar Cost Averaging อันเนี้ยมันคือการที่เราแบ่งเงินครับแบ่งเงินเท่าที่เราไหว เอามาลงทุนทุกเดือนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ให้มันทบกันไปเพิ่มทั้งเงินต้นแล้วก็เพิ่มทั้งดอกแล้วก็ไปทบกับต้นใหม่แล้วก็เติมเงินเข้าไปอีกเรื่อยๆทุกเดือนดูอย่างในรูปนี้ครับแปะรูปนี้คือการจำลองการลงทุนแบบที่เราเพิ่มเงินเข้าไปเรื่อยๆทุกเดือนครับอย่างในรูปตอนนี้ถ้าเกิดผมเริ่มลงทุนตอนอายุ ยี่สิบ และผมไม่ต้องลงเงินก้อนใหญ่ล้านหนึ่งก็ได้ผมแค่แบ่งเงินเนี่ยไปลงทุนเดือนละ หนึ่งพัน บาทและไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่ากันตอนที่ผมเกษียณอายุ หกสิบ นะครับผมจะลงเงินไปทั้งหมด สี่แสนแปดหมื่น บาทแต่เงินที่ผมจะมีทั้งหมดทั้งมวลตอนนั้นเนี่ยจะเป็นเงินหนึ่งล้านห้าแสนบาทมันเป็นสามเท่าของเงินที่ลงไปเลยนะและนี่คือตัวอย่างของการลงแค่เดือนละ หนึ่งพัน บาทนะซึ่งผมถามหน่อยว่าพอคุณอายุมากขึ้นคุณไม่มีทางลงแค่เดือนละ หนึ่งพัน บาทแน่ๆใช่ไหมพอทำงานได้เงินเดือนสูงขึ้นคุณก็จะลงทุนได้มากขึ้นต่อเดือนอีกเงินมันก็จะมากขึ้นกว่านี้ไปอีกหรือถ้าคุณเก่งคุณลงทุนมีความสามารถคุณอาจจะลงทุนได้ผลตอบแทนมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็ได้อย่างนั้นก็ยิ่งดีก็ยิ่งเงินเยอะเข้าไปใหญ่นี่เลยเป็นหนึ่งในสาเหตุว่าทำไมคุณต้องรีบลงทุนให้เร็วเพราะผลตอบแทนทบต้นเนี่ยพลังมันมหาศาลมากแต่มันต้องใช้เวลาในการให้มันได้แสดงพลังยิ่งมีเวลาให้มันเยอะมันก็ยิ่งแสดงพลังได้เยอะเราก็ยิ่งมีเงินเยอะแค่นั้นเองครับข้อที่สองนะครับต่อจากข้อแรกเลยเวลาคือสิ่งที่มีค่าที่สุดต่อเนื่องกันนะครับเนี่ยเวลาเนี่ยคือสิ่งที่เสียไปแล้วเอากลับมาไม่ได้ใช่ไหมทุกคนรู้กันดีและยิ่งเราเริ่มลงทุนไวแล้วก็ยิ่งมีโอกาสมากกว่าคนอื่นลองมายกตัวอย่างให้เห็นง่ายที่สุดเลยนะต่อเนื่องจากข้อที่แล้วถ้าเกิดมีคนคนหนึ่งครับเริ่มลงทุนตอนอายุ ยี่สิบ ส่วนอีกคนหนึ่งเริ่มตอนอายุ สามสิบ โดยที่ทั้งสองคนนี้นะครับลงเงินเดือนละ สองพัน บาทเท่ากันไปในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแล้วตั้งเป้าเกษียณตอนอายุ หกสิบ เท่ากันมาดูภาพคนแรกครับปุ๊บคนแรกจะเกษียณมามีเงินสามล้านกว่าบาทส่วนคนที่สองนะครับแปะเกษียณมามีเงินหนึ่งล้านหกแสนบาทเนี่ยนะครับเห็นไหมเริ่มไม่เท่ากันต่อให้ใช้กลยุทธ์เดียวกันทุกอย่างเดียวกันหมดเลยนะเกษียณพร้อมกันทุกอย่างเหมือนกันแต่คนนึงเริ่มไวคนนึงเริ่มช้าเงินต่างกันสองเท่านะ <laughs> ไม่น้อยนะและสองเท่าที่ว่าคือเป็นล้านเลยนะอย่างที่บอกในข้อแรกครับยิ่งเวลาเยอะผลตอบแทนทบต้นมันก็ยิ่งได้แสดงพลังอย่างเต็มที่และเวลาเนี่ยมันย้อนกลับไปไม่ได้แล้วเราเริ่มช้าแล้วก็ย้อนกลับไปในอดีตเพื่อเริ่มให้ไวขึ้นไม่ได้เพราะฉะนั้นมันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่เริ่มตอนนี้เลยครับเพราะทุกวินาทีที่เสียไปมันคือค่าเสียโอกาสในการให้ผลตอบแทนทบต้นได้แสดงพลังของมันและอีกอย่างหนึ่งครับนอกจากเรื่องผลตอบแทนทบต้นเนี่ยเวลาเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดใช่ไหมแล้วมันจะดีกว่าไหมครับถ้าเกิดเรามีเงินเหลือกินเหลือใช้ตอนที่เรายังมีเวลาใช้ชีวิตอยู่ตอนที่เรายังมีแรงอยู่ดีกว่ามามีเงินตอนที่เราแก่แล้วใช่ไหมถ้าคุณเริ่มลงทุนช้ากว่าคุณจะรวยคุณก็ต้องทำงานหนักคุณต้องอดทนรอจนแก่ถึงจะรวยพอถึงตอนนั้นคุณอาจจะไม่มีแรงเที่ยวแล้วก็ได้หรือถึงตอนนั้นคุณอาจจะไม่มีครอบครัวไม่มีเพื่อนให้ใช้เวลาให้ไปเที่ยวให้ไปพักผ่อนด้วยกันแล้วลูกก็เติบโตย้ายออกไปพ่อแม่ก็อาจจะไม่อยู่แล้วแต่ถ้าคุณเริ่มลงทุนให้ไวทำงานให้หนักและลงทุนให้เยอะตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ยคุณอาจจะเกษียณได้ไวขึ้นหรืออย่างน้อยก็มีความสบายใจด้านการเงินมากขึ้นจนจัดการเวลาตัวเองได้อย่างสบายใจแล้วก็สามารถใช้เวลาไปกับการอยู่กับคนที่รักทำอะไรที่ชอบอยู่กับเพื่อนอยู่กับครอบครัวหรือไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจได้มากขึ้นเพราะเราเริ่มไวเราก็เลยไม่ต้องกังวลเรื่องเงินขนาดนั้นเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการเริ่มไวเนี่ยนอกจากจะทำให้เราเกษียณมามีเงินเยอะกว่าแล้วเราอาจจะเกษียณได้ไวกว่าและมีเวลาไปทำอย่างอื่นที่มีค่ามากกว่าการเก็บเงินอย่างเช่นการอยู่กับคนที่รักหรือทำอะไรที่ชอบเวลามันย้อนกลับไปไม่ได้การลงทุนให้ไว เลยเป็นหนึ่งวิธีในการใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดครับข้อที่สามนะครับโอกาสในการบริหารความเสี่ยงถึงแม้เมื่อกี้จะพูดเรื่องควรเริ่มให้ไวควรเริ่มให้เร็วใช่ไหมแต่การลงทุนมันก็มีความเสี่ยงอันนี้ทุกคนรู้กันดีแต่ความลับอีกอย่างหนึ่งก็คือการไม่ลงทุนเนี่ยเสี่ยงกว่ามากครับเพราะถ้ายิ่งคุณลงทุนช้าคุณอาจจะมารู้ตัวอีกทีตอนใกล้เกษียณแล้วก็ได้ว่าเงินเราไม่พอใช้แล้วจะมาลงทุนตอนนั้นมันก็ไม่ทันแล้วไงใช่ไหมเพราะเราอายุเยอะแล้วเรารับความเสี่ยงได้ไม่มากพอรับความเสี่ยงได้ไม่มากผลตอบแทนมันก็น้อยมันก็เกษียณไม่ทันอยู่ดีเพราะเวลาที่เราจะลงทุนนะครับมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าการประเมินความเสี่ยงอยู่เอาง่ายๆเลยคือการประเมินเนี่ยเขาจะดูจากอายุดูหน้าที่การงานดูภาระหน้าที่ของเราอะไรแบบเนี้ยยิ่งคุณอายุเยอะคุณก็จะยิ่งรับความเสี่ยงได้น้อยเพราะตอนนั้นคุณอาจจะมีภาระเยอะแล้วหรือคุณอาจจะอยู่ในอายุช่วงใกล้เกษียณแล้วจนคุณไม่สามารถจะรับความเสี่ยงจากการที่เงินมันหายไปได้เพราะเดี๋ยวเกษียณมามันจะไม่พอใช้พอไปแบบนี้คุณก็จะลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนเยอะไม่ได้มันก็ยิ่งทำให้คุณมีโอกาสเงินไม่พอเกษียณเข้าไปใหญ่แต่ถ้าคุณเริ่มตั้งแต่อายุยังน้อยเริ่มให้ไวที่สุดในช่วงแรกๆครับคุณก็จะรับความเสี่ยงได้เต็มที่นึกตามนะคุณไปลงทุนในหุ้นไปลงทุนในกองทุนเสี่ยงๆแต่ลงแบบมีความรู้นะพอลงทุนแบบมีความรู้แบบมีความเข้าใจฝึกฝนหาประสบการณ์ในตลาดจริงปีสองปีมันก็จะเพิ่มโอกาสให้คุณเนี่ยทำผลตอบแทนสูงๆได้คุณมีเวลาลองผิดลองถูกมีเวลาเสียเงินไปกับการลงทุนมีเวลาขาดทุนมีเวลาเจ๊งเพราะคุณยังมีเวลาหาเงินใหม่อายุคุณยังน้อยอยู่พอเป็นแบบนี้พอเรารับความเสี่ยงได้เยอะเราก็มีโอกาสทำเงินได้มากขึ้นทำผลตอบแทนได้มากขึ้นและพออายุเพิ่มขึ้นมาคุณค่อยไปลดความเสี่ยงการลงทุนลงแต่ถ้าคุณมาเริ่มตอนอายุเยอะแล้วเนี่ยคุณก็จะไม่มีความยืดหยุ่นในการปรับไปปรับมาแบบนี้เมื่อเทียบกับวัยรุ่นที่เขาเริ่มตั้งแต่อายุยังน้อยหมายความว่าคุณได้เสียเวลาช่วงแห่งการเรียนรู้ช่วงแห่งการสร้างผลตอบแทนมหาศาลไปแล้วซึ่งมันน่าเสียดายมากๆหรือถ้าใครไม่ใช่สายเสี่ยงนะเป็นสายแบบสาย safe ตั้งแต่อายุน้อยๆเลยเหมือนผมเนี่ยก็สามารถมองอีกมุมนึงได้นะครับก็คือยิ่งเริ่มไวยิ่งสบายใจเพราะถ้าเกิดคุณมาเริ่มตอนอายุเยอะแล้วมาคำนวณว่าต้องใช้เงินเป็นล้านเลยถึงจะเกษียณได้สถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะบีบบังคับให้คุณต้องไปลงอะไรเสี่ยงๆเพื่อให้คุณมีเงินก้อนพอใช้หลังเกษียณซึ่งมันไม่ควรทำเลยใช่ไหมเพราะถ้าเกิดมันเจ๊งขึ้นมาเนี่ยมันไม่มีเงินใช้เลยไงแล้วเราใกล้เกษียณแล้วเราหาเงินเพิ่มไม่ได้แล้วแบบนั้นคุณก็จะตกอยู่ในสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกจะลงทุนแบบเสี่ยงต่ำมันก็ได้เงินไม่ทันเกษียณจะลงทุนแบบเสี่ยงสูงก็เสี่ยงเกินไปเดี๋ยวเงินไม่พอใช้เดี๋ยวเงินหายไปอีกมันแบบมันแย่มากมันเป็นช่วงที่แบบนอนไม่หลับเลยถ้าไปทำอย่างนั้นนะแต่ถ้าคุณเริ่มตอนอายุยังน้อยเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องไปเล่นเสี่ยงสูงก็ได้ครับไม่ใช่หมายความว่าเฮ้ยถ้าเริ่มตอนวัยรุ่นต้องรับความเสี่ยงให้เต็มที่อะไรขนาดนั้นคุณสามารถเริ่มเร็วและรับความเสี่ยงแค่ปานกลางก็ได้แต่รับความเสี่ยงแบบปานกลางแล้วให้ดอกเบี้ยมันทบต้นไปเรื่อยๆนานๆเพราะเรามีเวลาเยอะเราเริ่มเร็วนึกออกใช่ไหมพอเราเริ่มเร็วพลังของผลตอบแทนทบต้นในข้อแรกมันอยู่ข้างเราผลตอบแทนไม่ต้องเยอะก็ได้เพราะเวลาเราเยอะคุณก็สามารถให้ผลตอบแทนมันทบกันจนรวยได้เหมือนกันโดยที่ไม่ต้องเทคความเสี่ยงเต็มที่ขอแค่เริ่มไวไว้ก่อนเพราะฉะนั้นการเริ่มไวมีผลต่อความสำเร็จมากกว่าการสร้างผลตอบแทนได้เยอะในความคิดผมนะสรุปง่ายๆเลยก็คือถ้าเริ่มตอนอายุเยอะคุณจะอยู่กับความไม่สบายใจว่าฉันจะรวยทันเกษียณไหมแต่ถ้าเริ่มตอนอายุน้อยคุณจะมีทางเลือกมากมายครับว่าคุณจะรับความเสี่ยงเยอะๆเผื่อว่าจะรวยเร็วหรือรับความเสี่ยงปานกลางแล้วรวยแบบชัวร์ๆด้วยพลังของผลตอบแทนทบต้นก็ได้ซึ่งการมีทางเลือกเนี่ยมันดีกว่าเสมอใช่ไหมแค่นั้นเองครับข้อที่สี่นะครับ มีเวลาฝึกฝนเยอะ อันนี้ก็ตามชื่อเลยครับง่ายมากการลงทุนครับมันเป็นเหมือนการเล่นกีฬานี่แหละหรือก็เหมือนการฝึกฝนทักษะต่างๆในโลกเนี่ยครับทุกอย่างเลยเราไม่มีทางเก่งตั้งแต่ครั้งแรกที่กระโดดลงไปไม่มีทางเก่งตั้งแต่วันแรกและที่สำคัญกว่านั้นเราไม่มีทางเก่งได้จากการอ่านอย่างเดียวมันต้องฝึกมันต้องลงสนามจริงมันต้องลุยจริงๆมันต้องไปหาประสบการณ์และพอเราเก่งแล้วเนี่ยเราถึงจะเริ่มทำผลตอบแทนดีๆกับเขาได้บ้างและในการลงทุนเนี่ยก่อนที่เราจะเก่งเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีการเจ๊งมีการขาดทุนกันบ้างใช่ไหมเพื่อเป็นประสบการณ์ให้เราเรียนรู้และผมขอถามหน่อยว่าถ้าเกิดคุณเริ่มลงทุนตอนอายุเยอะเนี่ยกว่าจะเก็บประสบการณ์จนเก่งคุณจะต้องเสียเงินไปเท่าไหร่เสียเวลาไปเท่าไหร่และคุณสามารถจะยอมรับความสูญเสียนั้นได้ไหมถ้าเกิดคุณเหลือเวลาอีกไม่มากในการหาเงินมันคงไม่สบายใจมากๆเลยหรือต่อให้คุณเก่งแล้วนะแต่เวลาคุณเหลือน้อยเพราะคุณเริ่มช้าผลตอบแทนทบต้นมันก็จะใช้พลังของมันได้ไม่เต็มที่มันมีเวลาให้ทบได้ไม่เต็มที่คุณก็อาจจะมีเงินไม่ทันเกษียณอยู่ดีถึงแม้คุณจะเก่งนึกออกไหมแต่ถ้าเกิดเราเริ่มตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ยเรายังมีเวลาเจ๊งมีเวลาหาประสบการณ์เพราะต่อให้เราขาดทุนนะครับเราก็หาเงินใหม่ได้เรื่อยๆอายุยังน้อยเวลาทำงานก็ยังมีมากเงินก็หาใหม่ได้ทำงานเดือนสองเดือนก็กลับมาลงทุนใหม่ได้แล้วแล้วสมมติถ้าคุณเก่งแล้วคุณฝึกฝนมา สี่ห้า ปีจนคล่องและจนเข้าใจตลาดแล้วคุณก็ยังเหลือเวลาตั้งหลายสิบปีในการใช้ความเก่งที่เราได้เรียนรู้มาเนี่ยให้มันเต็มที่ให้ผลตอบแทนทบต้นมันได้แสดงพลังมันอย่างเต็มที่ลองคิดตามนะสมมติคุณใช้เวลาห้าปีในการฝึกลงทุนให้เก่งถ้าคุณเริ่มตอนสี่สิบกว่าคุณจะเก่งก็สี่สิบห้าคุณเหลือเวลาแค่สิบห้าปีเองในการใช้ความสามารถนั้นซึ่งมันอาจจะไม่ทันไม่พอแต่ถ้าคุณเริ่มตอนยี่สิบห้าแล้วมาเก่งตอนสามสิบคุณก็เหลือเวลาตั้งสามสิบปีในการใช้ความเก่งนั้นให้เต็มที่แล้วคุณก็อาจจะรวยทันเกษียณรวยทันหกสิบก็ได้แถมระหว่างทางสามสิบปีนั้นมันก็มีเวลาให้คุณได้ฝึกคุณก็ยิ่งเก่งขึ้นไปอีกก็ยิ่งรวยไวขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นการเริ่มเร็วเลยมีประโยชน์มากๆเลยครับข้อที่ห้านะครับคุณจะสามารถย่อยเป้าหมายใหญ่ๆให้เล็กลงมาได้ข้อนี้สั้นๆนะครับคือการที่เราเริ่มลงทุนเร็วเนี่ยมันช่วยเราไปถึงเป้าหมายใหญ่ๆได้สบายยิ่งขึ้นสบายขึ้นจนเป้าหมายใหญ่ๆนั้นนะอาจจะรู้สึกไม่ใหญ่รู้สึกไม่เหนื่อยเลยก็ได้อาจจะฟังดูเวอร์นะมาฟังตัวอย่างกันสมมติคุณคำนวณมาแล้วว่าคุณต้องเกษียณเนี่ยใช้เงินสิบล้านและคุณเริ่มตอนอายุสี่สิบคุณอาจจะคำนวณแล้วว่าเฮ้ยอีกยี่สิบปีที่เหลือเนี่ยในการเก็บสิบล้านเนี่ยคุณต้องออมเดือนละ สามหมื่น สมมตินะสมมติและตอนนั้นคุณคิดว่าคุณหาเงินได้เดือนละเท่าไหร่แบ่งออมไป สามหมื่น มันจะเหนื่อยเกินไปไหมมันจะน่าหดหู่เกินไปไหมแต่กลับกันครับถ้าเกิดเราเริ่มลงทุนไวและอยากมีเงินสิบล้านตอนเกษียณเหมือนกันแต่แทนที่จะเริ่มตอนอายุสี่สิบเนี่ยมาเริ่มตอนอายุยี่สิบพอคำนวณแล้วอาจจะต้องใช้เงินแค่เดือนละ หกพัน เจ็ดพัน ในการแบ่งไปออมซึ่งช่วงแรกๆก็อาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะเราอายุน้อยเนาะ หกพัน เจ็ดพัน มันก็เป็นเงินที่เยอะแต่รออีกแป๊บเดียวครับไม่กี่ปีมันก็จะสบายขึ้นเพราะเงินเราก็จะมากขึ้นเราก็เก็บไปเรื่อยๆลงทุนไปเรื่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปรู้ตัวอีกทีเผลอแป๊บเดียวก็เกษียณมามีเงินสิบล้านถึงเป้าแล้วไม่ได้รู้สึกว่ามันเหนื่อยใจหรือว่าลำบากอะไรขนาดนั้นเลยเพราะเรามีเวลาเยอะเราวางแผนระยะยาวใช่ไหมพอปลายทางมันใหญ่แต่เรามีเวลาเยอะมันก็ย่อยเป้าลงมาได้เรื่อยๆกลายเป็นว่าต้องออมแค่เดือนละไม่กี่พันเองเมื่อเทียบกับโหเรามีเวลานิดเดียวแล้วเป้าหมายมันใหญ่เนี่ยเราต้องออมเดือนละเป็นหมื่นซึ่งมันจะเหนื่อยมากๆเพราะฉะนั้นเริ่มเร็วเวลาเยอะก็เหนื่อยน้อยกว่าเริ่มช้าเวลาน้อยเหนื่อยใจจะขาดข้อที่หกนะครับ โอกาสในการลงทุนในวิกฤต ผมเคยพูดไปแล้วในช่วงต้นปีนะครับผมว่าทุกวิกฤตจะมีเศรษฐีหน้าใหม่เกิดขึ้นมาเสมอ ยกตัวอย่างดรนิเวศเขาก็เข้าซื้อหุ้นไทยดีๆตอนวิกฤตต้มยำกุ้งก็รวยเลย เพราะในช่วงวิกฤตนะครับหุ้นหลายตัวเนี่ยจะร่วงราคาตกลงมาเป็นราคาต่ำๆ และถ้าในช่วงนั้นเราเลือกหุ้นดี เลือกบริษัทที่มันมีโอกาสรอดจากวิกฤตสูงเนี่ยและโตต่อไปได้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าช่วงนั้นเราจะได้ของโคตรดีในราคาโคตรถูกเลยครับ และพอมันรอดพ้นผ่านวิกฤตไปได้ราคามันก็จะกลับขึ้นมาเราก็จะได้กำไรมหาศาล บางคนเป็นสิบเท่าเป็นร้อยเท่าเลยก็มี ซึ่งโดยสถิติแล้วนะครับผมเศรษฐกิจโดยทั่วไปเนี่ยจะเจอวิกฤตประมาณทุกๆสิบปีครับเอาคร่าวๆนะหมายความว่าถ้าเรายิ่งเริ่มลงทุนไวยิ่งใช้เวลาในตลาดนานเราก็ยิ่งมีโอกาสเจอวิกฤตหลายครั้งแล้วยิ่งเจอวิกฤตหลายครั้งเราก็ยิ่งมีโอกาสทำกำไรมหาศาลหลายครั้งแล้วก็จะมีโอกาสรวยแบบก้าวกระโดดได้มากตามทันนะอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดคุณลงทุนตั้งแต่ประมาณยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยคุณจะเจอทั้งวิกฤต ดอท คอม ซึ่งตอนนั้นถ้าใครซื้อหุ้น Apple ซื้อหุ้น Microsoft ไปก็รวยเละและคุณก็จะเจอวิกฤตต้มยำกุ้งเจอวิกฤตซับไพรม์หรือแม้กระทั่งวิกฤตโควิดเนี่ยมันก็มีหุ้นดีๆที่ราคาร่วงไปเยอะมากๆช่วงนั้นใครซื้อหุ้นโรงพยาบาลไปก็รวยไม่น้อยเลยเหมือนกันตอนนี้ผ่านมาไม่กี่ปีเองแต่ถ้าเรามาเริ่มในตอนนี้วิกฤตมันผ่านไปแล้วครับเราย้อนเวลากลับไปไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องมานั่งรอวิกฤตครั้งต่อไปให้เราได้ซื้อของดีในราคาถูกกันอีกแต่ก็อย่างที่ว่าครับผมอันนี้คือพูดแบบคอนเซปต์คร่าวๆแต่ของจริงเนี่ยมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะนอกจากวิกฤตมันจะไม่ได้มาบ่อยแล้วเนี่ยเวลามันมาแต่ละทีเนี่ยก็ต้องใช้ฝีมือไม่น้อยเลยครับในการเลือกของดีในราคาถูกพอเวลาวิกฤตมาราคาหุ้นมันชอบตกลงไปใช่ไหมถ้าเขาไม่รอดวิกฤตเนี่ยเขาอาจจะไม่กลับขึ้นมาเลยก็ได้นะเงินเราจะหายสาบสูญไปเลยก็ได้นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกฝนต้องหาประสบการณ์ให้เก่งด้วยในระหว่างนี้เพื่อจะได้มีฝีมือมีความเข้าใจมากพอในการคัดเลือกหุ้นคัดเลือกสินทรัพย์การลงทุนที่ดีที่มันจะรอดพ้นผ่านวิกฤตไปได้ทุกครั้งที่วิกฤตมาถึงก็เลยยิ่งเป็นสาเหตุว่าทำไมต้องรีบลงทุนให้ไวเพราะไม่ใช่แค่ว่าจะได้มีโอกาสลงทุนในวิกฤตแต่จะได้ฝึกฝนเก็บประสบการณ์เพื่อรอคอยวันที่วิกฤตวันที่โอกาสมาถึงและลงทุนได้อย่างถูกต้องข้อที่เจ็ดนะครับมีอิสรภาพทางการเงินได้ไวขึ้นข้อนี้สั้นๆง่ายๆครับสมมติเราตั้งตัวเลขสมมติฐานขึ้นมาโง่ๆเลยนะว่าถ้าเกิดคุณอยากมีอิสรภาพทางการเงินคุณต้องลงทุนและใช้เวลาอยู่ในตลาดยี่สิบปีถึงจะมีอิสรภาพทางการเงินได้สมมตินะไม่ว่าจะลงทุนในหุ้นในอสังหาในกองทุนในกองทองคำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสมมติเราคิดมาง่ายๆว่าเออคุณต้องลองผิดลองถูกล้มลุกคลุกคลานอยู่เนี่ยยี่สิบปีถึงจะรวยทีนี้ถ้าเกิดเราเอาตัวเลขยี่สิบปีนั้นมาเป็นที่ตั้งคนที่เริ่มตอนสี่สิบก็จะรวยตอนหกสิบคนที่เริ่มสามสิบก็จะรวยห้าสิบส่วนคนที่เริ่มยี่สิบก็จะรวยสี่สิบซึ่งในความเป็นจริงมันอาจจะนานกว่านี้หรือว่าสั้นกว่านี้นะอันนี้แค่คิดเลขขึ้นมาง่ายๆเฉยสมมติขึ้นมาเพื่อที่จะได้เห็นภาพชัดว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่เราจะเกษียณก่อนอายุหกสิบเกษียณก่อนแก่ได้และมีเวลาไปใช้ชีวิตไปทำอะไรมากกว่านี้แต่ก็อย่างที่เห็นในตัวอย่างว่ามันใช้เวลาเยอะอย่างในตัวอย่างก็ตั้งยี่สิบปีบางคนสามสิบปีก็มีมันก็เลยต้องเริ่มให้ไวเพื่อจะได้มีเวลาให้เงินมันทบกันเยอะๆและนอกจากเงินจะเยอะเนี่ยทักษะมันจะได้เยอะไปด้วยเพราะยิ่งเวลาเยอะเราก็ยิ่งเก่งใช่ไหมได้ซ้อมเยอะทีนี้พอเราเริ่มเร็วแล้วก็เก่งเร็วกว่าชาวบ้านแถมมีเวลาเยอะกว่าชาวบ้านอีกซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละครับที่ทำให้คุณมีอิสรภาพทางการเงินได้ไวกว่าคนอื่นไม่ต้องมานั่งรอเกษียณหกสิบแล้วลุ้นว่าเงินจะพอใช้ไหมและไอ้ภาพอะไรแบบนี้แหละคือหนึ่งในเป้าหมายที่ผมกำลังวิ่งไล่ตามอยู่ข้อที่แปดนะครับผม ลดหย่อนภาษีได้เยอะ อันนี้ก็เป็นอีกข้อที่คนชอบเผลอมองข้ามนะครับ ซึ่งผมผมพูดหัวข้อมาคนก็อาจจะคิดว่าน่าเบื่อและเดี๋ยวจะไปไวๆ บางคนชอบลืมไปครับ การลงทุนเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เพื่อทำให้รวยนะ มันประหยัดภาษีได้ อย่างกองทุน เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ หรือประกันชีวิตเนี่ยมันเอาไปลดหย่อนภาษีได้ หมายความว่าถ้าเกิดที่ผ่านมาคุณเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายตลอด แต่คุณไม่เคยลงทุนเลย ตลอดเวลาหลายปีที่คุณจ่ายภาษีไปเนี่ยมันเป็นค่าเสียโอกาสที่น่าเสียดายมากๆเลยนะ เพราะถ้าเกิดระหว่างนั้นคุณลงทุนในสินทรัพย์ที่ลดหย่อนภาษีไปด้วยเนี่ยหมายความว่าคุณสามารถเอาการซื้อพวกนั้นเนี่ยไปใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้ ก็จะทำให้คุณเสียภาษีน้อยลงถึงขั้นไม่เสียภาษีเลย แถมไอ้เงินตรงเนี้ยมันก็เป็นการลงทุนใช่ไหมมันก็เติบโตต่อยอดขึ้นไปอีก มีแต่ได้กับได้ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวครับ และนกสองตัวเนี่ยคือค่าเสียโอกาสที่คุณเสียไปทุกปีกับการไม่เคยลงทุน เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆนะครับผมคนที่ลงทุนไวเนี่ยนอกจากจะรวยไวกว่าแล้วเขาประหยัดเงินได้มากกว่าด้วย เพราะเขาสามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้คุ้มค่ามากๆในแต่ละปีที่เขาลงทุนไป ส่วนคนที่จ่ายภาษีเต็มๆมาตลอดโดยที่ไม่เคยลงทุนไม่เคยรู้เรื่องนี้เลย มันก็เหมือนกับว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาเราเสียค่าเสียโอกาสนี้ไปฟรีๆแค่นั้นเองครับ ซึ่งมันน่าเสียดายมาก ก็ประมาณนี้นะครับสาเหตุว่าทำไมคุณถึงควรเริ่มลงทุนให้เร็วที่สุด และถ้าเกิดใครฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกอยากเริ่มลงทุนบ้าง แต่ไม่รู้จะเริ่มจากไหนจะเริ่มยังไงลงทุนอะไรดี หรือว่าอาจจะมีเงินก้อนไม่ค่อยใหญ่ มีเงินแค่หลักพันหรือว่าหลักหมื่นต้นๆ ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับผมแนะนำว่าไปลงทุนในตัวเองก่อนครับ ไปหาความรู้ไปหาหนังสือมาอ่านไปหาคอร์สเรียนก่อนสักหน่อย อย่างน้อยๆก็เอาให้พอเริ่มมีพื้นฐาน ถ้าไม่มีพื้นฐานเลยเนี่ยจะไปลงทุนเลยไม่ไหวนะครับ เจ๊งนะครับ ปูพื้นฐานก่อนไปเรียนมาสักหน่อยก่อนแล้วค่อยๆหย่อนเท้าเข้าไปในสู่ตลาดการลงทุน โดยเฉพาะใครที่อายุยังไม่ถึง ยี่สิบ นะและฟังคลิปนี้อยู่เนี่ยแน่นอนว่าเรายังเปิดพอร์ตของตัวเองไม่ได้อยู่แล้ว เรามีเงินเก็บที่พ่อแม่ให้มาเราไปลงทุนในตัวเองสะสมความรู้ไว้ดีกว่า พออายุถึงปุ๊บอายุถึงเมื่อไหร่จะได้เริ่มลงทุนได้ทันทีเลยเหมือนที่ผมทำซึ่งถ้าใครไม่รู้ว่าจะเริ่มศึกษาที่ไหนนะครับผมลองมาเรียนกับ FutureSkill ก็ได้ครับเขาเป็นแพลตฟอร์มการเรียนออนไลน์ที่มีคอร์สรวมกันอยู่เป็นร้อยคอร์สเลย แล้วก็ยังเป็น partner ที่น่ารักของช่องผมมาตลอดด้วยครับซึ่งในเว็บนี้นะครับนอกจากพวกคอร์สธุรกิจคอร์สเทคโนโลยี ก็ยังมีคอร์สการเงินที่เป็นตั้งแต่พื้นฐานการเงิน การจัดการภาษีการวางแผนจัดการเงินส่วนบุคคล แล้วก็มีไปจนถึงการสอนเปิดพอร์ตหุ้น สอนลงทุนในหุ้นไปยันคริปโตเลยสำหรับใครที่สนใจ ซึ่งสาเหตุสำคัญที่ผมแนะนำเว็บนี้เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเขามีแพ็กเกจบุฟเฟ่เรียนรายปี เอาง่ายๆคือเราจ่ายทีเดียวครับผมเรียนได้ทั้งเว็บเรียนทุกคอร์สกี่รอบก็ได้กี่คอร์สก็ได้ทั้งปีครับซึ่งตรงนี้มันก็เข้ามาแก้ปัญหาเรื่องการกลัวเสียดายตังค์ใช่ไหมกลัวซื้อคอร์สมาแล้วไม่ชอบเสียดายตังค์แต่พอเราซื้อแบบรายปีมันก็หมดปัญหานี้ไงถ้าเรียนแล้วไม่ชอบเราก็แค่ออกมาแล้วไปหาอย่างอื่นเรียนไม่ต้องเสียเงินเพิ่มซึ่งผมว่าไอเดียนี้มัน work มากๆเลยนะผมก็เลยเรียนกับ FutureSkill เยอะมากครับผมทั้งเรื่องธุรกิจเรื่องการเงินเรื่องการตลาดไปยันช่วงนี้ที่ผมเรียนเขียนโปรแกรมอะไรพวกนี้ผมก็เรียนกับ FutureSkill เหมือนกันถ้าใครอยากมาหาคอร์สออนไลน์เรียนกับ FutureSkill นะผมอยากมาลงทุนกับตัวเองบ้างผมไปขอส่วนลดมาให้แล้วครับแพ็กเกจรายปีนะครับผมปกติราคาเต็มอยู่ที่ เก้าพัน เก้าร้อยสี่สิบแปด บาท แต่ผมไปขอส่วนลดมาให้นะครับผมใครที่ซื้อผ่านช่องนี้ครับลดไปเลยปีนึงนะครับผมเหลือ สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทแค่นั้นเองครับลดไปครึ่งนึงเลยนะ จ่ายไม่ถึง ห้าพัน เรียนได้ทั้งปี ซึ่งปกติเรียนคอร์สเดียวมันก็พันสองพันแล้วใช่ไหมราคานี้ผมบอกเลยว่าคุ้มมากนะเอาจริงใครอยู่ในวงการเรียนคอร์สออนไลน์เนี่ยจะรู้ดีหาราคาแบบนี้ไม่ค่อยจะได้แล้วถ้าใครสนใจก็สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะแต่ถ้าใครยังไม่สะใจนะครับอยากดูคลิปแบบนี้อีกผมแนะนำให้ดูคลิปที่ผมอธิบายให้ฟังว่าสินทรัพย์การลงทุนทั้งหมดมีอะไรบ้างแบบเข้าใจง่ายๆดูต่อเนื่องจากคลิปนี้ไปเลยจะได้เข้าใจเรื่องการลงทุนจะได้มีพื้นฐานเรื่องการลงทุนก็สามารถกดดูคลิปที่ขึ้นบนหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนบ๊ายบาย